สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ เป็นทริปที่ฉุกเฉินอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่บ้านสวนนะคะ ก็พอดี คนงานว่างในช่วงบ่ายนะคะ ป้า สมบัติก็เลยให้คนงานมาช่วยกันนะคะ เอ่อ จัดการในเรื่องของ ปลูกต้นทุเรียนนะคะ ฉุกเฉินมาก เดี๋ยวนะ กลับกล้องแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังทำทดลองการปลูกในเรื่องของทุเรียนต้นคู่ นะคะ นี่ เมตรหนึ่งนะพี่สอน
ครับ
<laughs>
ไม่ได้เอาตลับเม็ดมาเลยอ่ะ
แหม ว่าไปซ่าน ว่าไปซ่าน <laughs> มีแซว มีแซว <laughs> ตอนนี้ทีมงานมืออาชีพ บายสมยศสวนลุงทองใบ
อืมอืม
<laughs> นะคะ กำลังโมดิฟาย ปลั๊กให้นะคะ ถึงเนี่ยค่ะ ตอนนี้กำลังเทสระบบน้ำ นะคะ ก่อนที่จะลงทุเรียน ใส่สปริงเกอร์เรียบร้อย นะคะ ปั๊มน้ำทดลองเรียบร้อย นี่ ตอนนี้ก็จะชุ่มฉ่ำแล้วนะคะสวนทุเรียนเรา ลมแรงดีจริงๆ นะคะ อ่ะ
อืม ดูว่า pressure มันพอไหม
อ่า
ถ้า pressure ไม่พอเราก็ทยอยเปิดมาเรื่อยๆเออ
อ๋อ ไล่เปิดทีละสาย อ่าฮะ
นั่นแหละ
อืม
เห็นปะ ไม่ตัวเนี่ยตัวเออเออ
เฮ้ย
เออผมเลย
อย่าให้แตกอย่าให้แตกเดี๋ยวเขาตายยุ่งเลย
นะคะ ลงต้นทุเรียน คุมงานโดยเจ๊สมบัติแห่งเขายายดา <laughs> มาดูงานให้เองเลยนะคะ ตอนนี้
ตอนไม่มีแรง
หมายถึงปลูกเสร็จแล้วต้องรดเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวต้องลดเลยเขารีบคุมเลย
อ่า ไม่แต่ว่าพูดถึงว่าวันนี้ยังไม่ได้รดไง
ทำไมอ่ะ
ก็เมื่อเช้ายังไม่ได้รด
อ๋อเดี๋ยวต้องลดเลย
ใช่
เย็นๆลดแป๊บเดียวเสร็จแล้ว เอายอดไปทางนู้นไอ้ดาหนาเอายอดทางนู้นหมุนหมุนหมุน
จ้ะ
เอางั้นเลย
อัน
อ๋อเออเออ
ยังมีอีก
เออเออเออ
สองต้นก็ต้นสองต้น
เอียง
นะคะ ต้องตอนปลูกต้องค่อยๆถนอมไม่ให้ ต้องไม่ให้ดินมันแตกใช่ไหมป้า
ใช่
อือหือ
เนี่ยเอาไปเสียบนี่ไม่ให้มันดากมันโดนขาด
อืม
ตรงป่ะ
โอเค
อืม เสียบต่อสองหัวดีแน่นะนะ ไม่ได้ จ้ะ ดีต่อสองหัวนะ แต่หัวเดียวได้ปี มันมีไม้อ่ะเพราะว่ามันไม่ให้ต้นคลอนไอตอนลมมามึงก็ถอนฟันเนี่ยฟันโยไม่หยุด
ค่ะ ใช่ ใช่ไหม
ไม่ไรมันจะโตอ่ะ
อ่า
ต้องคลอนอยู่เรื่อยต้องให้คู่ก็ต้นไว้
อ่าฮะ อืม ต้องผูกไว้ด้วย
อ่า
กันต้นมันคลอนนะคะ อืม
นี่อ่ะ โอ้ดีใจกันลง ให้ลงดินดินนี่ที
อืม
อยู่แบบนั้นมันจะตายรดน้ำบาดาลเอ้ยน้ำประปามีคลอรีนนี่
อ๋อ
ไม่ชอบ
รดน้ำประปาไม่ควรเลยใช่ไหม
น้ำประปามีคลอรีน
อือฮึ
ต้นไม้เพราะว่าต้องปั๊มบาดาลเราปั๊มใต้บ่อมัน ปั๊มมุดเราจะหลดวันนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เราจะปั๊มตอนเมื่อวานอ่ะ
อ่าฮะ
ให้มันกรดมันออกทั้งคืน
อืม นี่นะคะ ก็ ลงนะคะ การลงก็ต้องดูหว่างนะคะ ของ
เหยียบก็ไม่ให้โดนโคนนะต้องให้เหยียบรอบๆ
ของหัวน้ำ อ๋อ เวลาเหยียบก็ต้องห้ามโดนด้วยนะคะ
ลากขาด
อืม นะคะ ลงต้นคู่นะคะ ลักษณะการลงต้นคู่คือนี้ค่ะ ก๊อกน้ำอยู่ตรงไหนให้ลงหว่างนะคะ เพื่อที่ปลายน้ำจะได้โดนได้นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำไม่โดน เนาะ อืม แล้วเดี๋ยวเราค่อยเดินท่อไปฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะได้ให้โดนทั้งสองฝั่ง นะคะ ส่วนเนินนี้ค่ะ ก๊อกน้ำไฟเส้นเมนอยู่ตรงนี้ นะคะ เราก็ต้องลงหว่างเช่นเดียวกัน
ใส่ปุ๋ยใส่รอบๆเนี่ย
จ้ะ
ใส่ในโคนดาใต้ เอ็มใต้
อืม
มีพันอย่างเดียวไม่ต้องอะไรมาก
แล้วเดี๋ยวพอเราลงเสร็จอันดับแรกรดน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราอีกกี่วันเราถึงจะใส่ปุ๋ยได้ป่ะ
โอ้ยเป็นเดือนแหละ
อ๋อ
ไม่ต้องรีบ โอ้ยโอ้ย ได้ป่ะ
ដាក់នៅទួលទៅមួយដតអឺ។
มันขาดนะคะ แกะจากธงปุ๊บเอาไม้ขนาบข้างดินนะคะ แล้วค่อยกลบ
มองไว้มองไว้
ฝึกไว้ฝึกไว้ หนูว่าฝึกไว้ <laughs> หนูอ่ะหนูเองอ่ะหนู <laughs> หลังจากตอนนี้ลงทุเรียนครบแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อย จะเข้าสู่กระบวนการรดน้ำนะคะ นี่
โอ้แรงนะเนี่ย
ลมแรงด้วย
อืม
น้ำก็แรง เอาพุ่งหมดแล้วหัวหลุด หัวสปริงเกอร์หลุดนะคะ น้ำแรงจัด
โอ้ไม่ขีดเลยอ่ะ
นะยังแรงไปอีกว่ะ ต่อท่อลงบ่อสักท่อนไว้สอนวะ
ทำไมคะ
ไอ้สอน ครับ ต่อท่อลงบ่อสักท่อนวะยังแรงไปเนี่ย
แปลงสองหัวไปเลย สองหัวไปเลย สบายใจ
<laughs> ป๋าอยากอาบน้ำก็ไม่บอก <laughs> หมดเลย <laughs>
แรงจริงๆเว้ย
เออ น้ำแรงจริง น้ำแรงจริง นะ ตอนนี้ก็กำลังเทสนะคะ หัวฝหัวน้ำแล้วก็รดน้ำไปในตัวด้วยนะ แต่ลมก็แรง น้ำก็แรง